ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงษ์พารวยนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสมาวัดปู่10นะครับมาตามตัวเลขตัวเบอร์ฝากพี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนนะครับ มาที่แล้วเพิ่นก็เข้า90หรือว่า09เพราะฉะนั้นงวดนี้มาตามต่อครับตามพงเลยบ้างครับว่าปู่สิได้จากตัวครับ
การนมัสการค่ะปู
เอาสีแดงเขียน
่
กราบนมัสการค่ะ
เลยที
กราบนมัสการครับ
ปู่
สีแดงเขียนเลย
ปู่
ค่ะเขียนก็ได้
เอาสีแดงเขียนเลยเนาะ
ค่ะว่าเป็นหยังค่ะ
ค่ะ
พุทธาเพศสี
มานลายบ่ค่ะปู่09
มันกับมันเนี่ยมันอยู่ดอกมันยังบ่หลายมันก็ บอกว่าได้
เอ
เสียงไว้เป็นความลับกัน
อ
เสียงไว้
ให้คนรุ่น
อืม
อืม
แต่ว่ามันแท้แน่นอน
โอ้แต่ว่าเลขวิ่งปูฟันได้คักเนาะปูเนาะ
แม่นเลขวิ่ง
ศูนย์มาล่างมาอีหลี
มันเลขวิ่งปูว่าผิดจักเทียที่จะว่า
แม่น อื
อืม
มาตลอดเลยดิ
ม
ค่ะปู
แต่ว่าจับตัวตามลังเทียก็จับหลุด
ค่ะ
ค่ะ
ลังเทียก็จับหลุดแต่ว่าเลขวิ่งบ่พลาดจักเทียดอก
ค่ะ แต่ว่าจับมานี่ตั้งแต่ปี65ก็ยังพันหลุดได้ปูเลขปูกับเข้าตลอดเด้
ถ้าใดมามันบ่
ค่ะ ตั้งแต่ปี 64
ขันสอง ตั้งแต่ 2-3 ปีมานี่บ่ทันหลุดดอกแต่ว่าหังหัวแต่มาได้คักบาง
ตั้งแต่ ค่ะ
มาจับแม่นคักคักบาง ปีหกบาง
ปี64ตัวปูว่า
ปี เลขอัน นำหนึ่งดังๆอัน
171ปูบอกเนาะ
อืม
171 กับสอสี ไอ725มานี่
ค่ะ
ค่ะ
7997ไล่มาเลยมันบ่ค่อยพลาด
ก็คือว่าตั้งแต่ปี64ไล่มาเลยนี่ก็คือว่าปูเริ่มจับแนวทางได้แล้ว
มันเริ่ม จับแนวทางเลยตะกี้มันจับหลุดไปหลุดมาอยู่
ค่ะ
อันนี้มันเลยมาจับแม่นแล้วละ
ค่ะ มาตามต่อแนวทางเนาะปูเนาะเลขเข้า
ตะกี้มันถอดเลขว่าถือว่าเขา
ค่ะ
มานี่ เอาต่อเลยเนาะสบาเอาก้อนเขาเลยเนาะ
ค่ะ
เป็นที่หนึ่งเลย
เอาก่อนหมู่เลยปู
ไผมาก้อนกับผู้นั้นล่ะเด้
ค่ะ
ฝากลงให้แฟนคลับไปหา
มัน ก็สิได้นำกันไปแล้วแต่ว่ามันก็ของไผของมันดอกอันนี้เนาะ
ค่ะ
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 ส่องไปส่องมัน
งวดนี้วันที่16เนาะ
ค่ะวันที่ 16พฤษภา
16
16 พฤษภา
ค่ะ
ฟันเหล็กวิ่งให้อีกนี่เด้อปู
กะสิฟันคือเก่านาเลยคันผู้ใด เบิ่ง ว่าเจ้าของเลขแม่นเลขวิ่งผู้ใดซื้อเลขวิ่งก็ ส่งคอมเมนต์มาเด้อให้สบายหูจักได้ว่าบ่ซั่นปู่มันสิได้มี กำลังใจเฮ็ดเลขให้ หูจักว่าเลขวิ่งมีผู้เล่นให้หูจักว่ามีผู้ซื้อเลขวิ่ง
ให้ มีผู้ ค่ะ
มีผู้เล่นเลขวิ่งนะ
อ๋อค่ะ
อ๋อ ก็คือว่าปูสิได้มีกำลังใจเฮ็ดเลขวิ่งให้เนาะปูเนาะ ค่ะพี่น้อง
สิได้หูเนาะ
คันเลขธรรมดานี่มัน ก็ต้องมีผู้ซื้ออยู่แล้วแต่ว่ามันสิมีผู้เล่นเลขวิ่งนำเฮาว่านั่นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บัดรุ่นคันบ่มีผู้คอมเมนต์มากก็สิได้เอาตั้งแต่เลขบ่วิ่ง
<laughs> เพราะว่าปูว่าสิบ่มีกำลังใจเฮ็ดแม่นบ่ปู
เอาแต่เลขคู่เลย สิบ่ได้ส่งเลขวิ่งให้
ค่ะ
ค่ะ
16ผม16พฤษภาเนาะ
ค่ะปู
ค่ะ
โอ้ คันผู้นักวิ่งพวกเซียนในกรุงเทพเขาได้หลายแล้วเขาวิ่ง
นักวิ่งค่ะ
นักวิ่งก็มีคือเก่าปู่ผู้เพิ่นมักวิ่งบางเทื่อเพิ่นก็เอาเลขวิ่งปู่ไปจับใส่เลขเพิ่นจั่งซี้แหมค่ะก็โชคหมานไปจั่งซี้แหมค่ะ
มันก็ต้องจับกันยังซั่นละเนาะ
อ่า
ค่ะ
บัดนี้เลข เอาเลขบนตั้งหลักไปเลยเนาะ
ค่ะปู่
จับให้เลย บ่มีลีล้อ
วีรีรอ
FC ทั้งคนอยากจับเอาไปไหมล่ะ บ่มีลีล้อเอามาดูดวง เลขบนจับบน จับบนเลขเคียงบนตั้งหลัก เลขตั้งหลักบน3 3 4 4 3 4 6
มีตั้งรักที่ปู
เลขตั้งหลัก7 9คันผู้ใดอยากจับซุ่มนี่จับคู่ใส่กันนอกจากปูจับก็ได้นั่นนะเลข
อืมค่ะ
อ๋อค่ะ
กลุ่มนี้คือว่าเคียงให้จับกัน
ค่ะ
ค่ะ
คันผู้ใดเสี้ยนจับก็จับเอานั่นนะเข้าใจว่า
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าปูสิจับให้ เป็น ตัวเก่งของปูซื่อๆอันนี้พวก
ค่ะ
ค่ะ
FC สิจับเอาเองก็แล้วแต่นั่นนะคือว่าตั้งหลักให้จับกัน
ค่ะปู่
เลขตั้งหลักส่วนจับ
ค่ะปู่
จับคู่ จับคู่ 3 4 คุมบนได้นี่เด้อ
ค่ะ
3 4
แต่ว่าซื้อบนซื้อล่างไว้เลยก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ
3 ก็ซื้อบนล่างนั่นละ
เพราะว่ามันบ่แน่บ่นอนเนาะปู่
มันสิเป็น คือ 90บางหนึ่งหั่น <laughs> 09บางหนึ่งหั่น
มันบ่แน่บ่นอนนะคะเพราะว่าเลข
แต่ว่ามันเก่งบนมันเลขมันไปได้หมดทุกทาง
มันไปได้เบิด
อย่าไปมุ่งทางเดียว
ค่ะ
3
ซื้อบนซื้อล่างซื้อกลับนำจั่ง
7
สบายใจนะปู่ออกมาได้โลด
แม่น 3 9เลขงวดนี้งามดีสบายงามกว่างวด
เลขงวดนี้ติด
งาม
เก่า
สามแท้แน่นอนเนาะปู่ฟันสามแล้วหนูวิ่ง
อยู่เด้อล่ะ
วันเลย
สามนี่มักสามเนาะงวดนี้ปู่
อืม
เลขงวดนี้งามกว่าทุกงวด จับง่าย แล้วก็บ่ต้องคิดว่าตัวอื่นสิเข้ามาสวม
อืม
มาผสมมันนะ
อ๋อคืองวดนี้ปู่มั่นใจมันคิดง่ายแม่นบ่คะงวดนี้
มันจับได้ง่ายๆเลย มันคิดง่ายมันบ่คิดว่าสิดึงตัวนั้นมาใส่ตัวนี้ดึงตัวนี้ไปใส่ตัวนี้
อ๋อ
มันบ่คืองวดว่าง
ค่ะ
มันไม่ได้บ่ดึงมันไม่ได้บ่ดึงสับสน
หันเนาะ
ค่ะอ๋อแสดงว่างวดนี้มั่นใจกว่างวดที่ผ่านมาอีกเนาะ
งวดว่างหัน
มันใจกลัว
ปู่เนาะ
งวดว่างหัน ยังคิดยากมันบ่แม่น
คัน
มันคิดยากมันดึงใจกันหลายต่อมันถอด
บ่ปูสูตร อ๋อ
อืม
ยากถอดเลขยาก
ถอดรหัสยาก
ขนาดว่าคิดยากก็ยังเข้าอยู่เนาะปู่
ถอดรหัสยาก
ก็เลย
เนาะ
บัดนี้ เลข เด่นสุดๆคือตัวนี้เด้อ
ค่ะปู่
อ๋อ
3 4นี่
อ๋อขีด
พี่น้อง
เด้อ
อ๋อเน้นให้แล้วนะคะเนาะ
ค่ะ
คันขีดเดียวนี่เป็นตัวร่องเด้อ
ค่ะปู่
ขีดเดียว
ให้เข้าใจ
ค่ะ
ขีดเขียวร่องขีดสองขีดเน้น
เป็นร่อง หมดเด้อนี่เด้อ
ค่ะ
ตัวนี้บ่อยากขีดวงกลมคือมันวงกลมแล้วมันคือกันมันไม่ปวดมัน
อ่าค่ะ
<laughs> งั้นกันไว้แม่นบ่ปู่
ตัวเด่นนี่ขีดใหญ่ขีดสองเส้นนี่ขีดสองเส้นตัวเด่น
ค่ะ
ค่ะ
ตัวใหญ่ๆนี่
ค่ะ
ค่ะ
คันขีด
สามสี่บ่ปู่อื
<laughs>
ม
3 4นี่ วิ่งกับตัวเดียวไปเลย3 เลย
โอ
นั่่น
3วิ่งบนไปเลย
โอ้ย
สามวิ่งบนสามเน้นบนเด้อบัดนี้พี่น้อง
ถืกใจฉบาทเถอะปู่บัดนี้
ถือใจได้ไหมว่าจะว่า
แม่นเพราะว่าหนูมักสามเพราะว่าเลขวิ่งหนูเฮ็ดออกมาหนูก็ได้สาม คือของปู่เลยก็เลยมักแฮง
มันจับว่ายากเลยว่า
อืม
แม่นมาคลิปใดก็สิอยู่กลุ่มจุ่มนี่นะคือว่า เดี๋ยวนี้
ค่ะ
ปูการันตีนะแต่มันสิ เป็นคือปูคิดว่าปูการันตีว่า เดี๋ยวนี้3อยู่หลัก10
แม่นบ่ปู่
โอ้สามหลักสิบ
แม่น
อืม
มันสิว่าทั้งหลังกลับแล้วแต่ไผสิจับปัดมันไปน่ะน่าเข้าใจว่า
ค่ะ
ค่ะ
ปูสิจับเด่น3หลัก10เลย
ค่ะ
ค่ะ
คันมัน
เฮารู้จักหลักมันเวลาเฮาไปเสี่ยงโชคเฮาก็สิได้ประหยัดงบเนาะค่ะ
แม่น
เวลาเราไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลสิเนาะปู่
ผู้ใดตั้งแต่ เอกชน รัฐบาลผู้ว่าบังเอิญว่า
ค่ะสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่
เลขบ่ได้แท้มันมาหูจักที่หลังว่าเลข9009เนี่ยมันพอมันบอกมีเขามาจากเทียมันเป็นเลข
อืม
พระราชินีพะนะเขาว่า
อ๋
อืม
ซุ่มอยู่ทางนอกเขาก็บ่ได้คือกันซุ่มอยู่
อ เขาซากันว่าปูว่าเป็นเลข
ค่ะ
บ่ลางเคียงลาง เคียงลางนี่มันก็ มาอีกอยู่เด้อนี่ตัวนี้เด้อ
มาอีกอยู่แล้วเด้
มันเป็นวันจันทร์คือกัน
<laughs> กลมๆเด้
มันมาได้อยู่กลมๆนี่01
อันนี้ก็เป็นเลขหลักมันคือเก่าบ่ปู
เลขหลักคือเก่ากับคือตัวบนจับเอา
อืม
มัน01 2 3มันก็ติดมานำคือเก่าละ3
อืม
9
เข้ามาอีกแล้วเนาะ
เก่าก็มาคือเก่า คู่นี้มันถิ่มกันบ่ได้
ค่ะ
มานี่ก็จับคู่ มานี่จับคู่ให้2 2 3 2 3 2320นี่ เดี๋ยว งวดวันหนึ่งหันมีผู้ <laughs> มีสำนักหนึ่งขีด70กับ90ออกไปก็บ่แม่นผู้ใดดอกเห็นกันอยู่ นั่งเบิ่งอยู่ โอ้คือเอาคักแต่เนาะอาจารย์ไปตัดออกเลยจังได้90คือจังงั้นงวดนั้น58นั่นนะ
ค่ะ
ค่ะ
ตัดออกที่อาจารย์ปู
ว่าบ่แม่นปู่ตัดดอกมันอีกสำนักหนึ่ง สำนักใดก็บ่บอกดอกว่าเพิ่นเป็นอยู่สำนักใดเฮ็ดอยู่กับสบานี่เปิดเบิ่งคลิปสบา
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
เอาตัดออกอีกแล้วเอาไปตัดออกจังได้เด็กงามปาน
เลข09ที่ปูตัดออกได้งามบ่
ตัด 90กับ70ออกไปมันตัวมันจับเด่นเพิ่นไปตัดออกนะ บัดนี้ก็30 30 30 93เลขล่างจับ มันถอดยากในจักหน่อยเลขล่าง
อืม
มันมีศูนย์เข้ามามันเลยถอดยาก
เด็กเฮ็ดยากจักหน่อยเนาะปู
มันถอดยากหน่อยหนึ่ง
เลขบนนี่รู้สึกจะคิดง่าย
แล้วก็ 92นี่ละคู่หนึ่ง คู่มันสิสับสนอยู่นี่
อ๋อ
ระหว่าง93กับ92นี่มันเข้ามา บัดนี้เลขเก่ง เลขเก่งตัว
เลขเก่งบ่ปู
เลขเก่งตัวนี้เด้อสบายเด้อ
เลขเก่งติปู
เลขเก่ง
ค่ะ
นี่มันอยู่นี่เห็นมันเห็นมัน
ตัวนี้ อืมค่ะ
เลขเก่ง ตัวนี้เลขล่อง
อืม
เลขล่องให้สามคู่เด้อ
ค่ะ
ค่ะ
นี่เลขล่อง เอาสามตัวป่ะ เอา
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 เลขสาม
อยู่ค่ะ
ก็ได้ครับปู
ตัวนะเอาเนาะ
ค่ะ
เอาแกมไปหาแกมมีผู้อยาก คิดอยากเล่นน้ำเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เลขสามตัวเอาเขียนไว้ข้างๆมันก็ได้ดอกมันก็สิพ่อหูจักอยู่ดอกที่เนาะ
ค่ะรู้จักอยู่ดอก
ย่อๆตัวลงจักหน่อย ตัวนี้เก่งเด้อชาบาเอ้ย มันอยู่ในนิมิตพร้อมเด้อตัวนี้เด้อ
ค่ะปู
3 4
แถมบ่ปูในนิมิตนี่
นี่ในนิมิต จับหกประตูได้ ตัวนี้ ก็เป็น ตัวล่องมา5 3 6เอาหาขึ้นหลักร้อยเด้อ FC
อืมหาหลักร้อย
หาเอาขึ้นหลักร้อยได้
ค่ะ
ยืนหลักร้อยได้5 3 9 3 9อ่ะ ไป
ค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอเด้อค่ะ ปูเขียนให้แล้วนะคะ
จะเบิ่งเอา
เนาะ พิจารณาเบิ่งนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ
ของสุดท้ายจังว่ากันอีกแต่ว่าเด่น ไม่ลืมตัวเด่นตัว3คือกันเอา เขียนเนี่ยจะบา3ล่างกับ3บน
วิ่งเว้นวะค่ะปู
เลขวิ่ง3กับ3กับ0ล่าง
วิ่ง3กับ0
บนนี่เอา3ตัวเดียว เขียนเนี่ย3
3 0
0วิ่ง นี่แหละเลขวิ่ง
วิ่งนะคะ อันนี้
บนนี่3ตัวเดียวเลย
วิ่งนะคะเนาะ
นั่นละ 3นี่3เป็นพระเอกหมด
3เป็นพระเอกเนาะปูเนาะ3นี่มาได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะเนาะเอาแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องคะ
มาในทั้งบนทั้งล่าง
เป็นแนวทางนะคะ ปูไห่แล้วนะคะ บนนะคะเนาะกับปูเน้นไห่นะคะ คือ34นะคะแล้วก็ล่างปูเน้นไห่30นะคะ เลขวิ่ง
นี่
ล่างมี3กับ0
ปูยันมันกอดข้อกันมากคือเที่ยวแปดเที่ยวหาแปดให้วิ่งล่างมันว่า
5กับ8
วิ่งล่าง วิ่งหาล่องแปดมันกอดข้อกันมากคือ 30
กะกอดข้อกันมาบ่ปู
ยก
วิ่งบน3นะคะปูวาย่านกอดข้อกันมากคืองวด58เนาะพี่น้องเนาะงวด58ปูให้เด่นหาล่อง8นะคะก็กอดข้อกันมา58เลยนะคะเนาะงวดนี้ปูวาย่านกอดข้อกันมาอีกเพราะว่าปูเด่นให้แล้ว30นะคะเนาะแล้วก็บนนะคะ
งวดหาแปด
ปูเด่นให้34 34 30ตัวอื่นเป็นตัวร่องเด้อค่ะพี่น้องคะ
เลข3 กับเลข
อันนี้เป็นเลขลักนะคะเนาะนี่อันนี้เป็นเลขลักของปูนะคะเนาะ
0มันขี่ข้อกัน เลขลัก จับเอาไปจับได้สามารถเอาไปจับ
สามารถ จับคู่เองกันได้ค่ะบ่มักที่ปูจับให้
ไฟกันได้คันบ่มักที่จับให้
บนก็คือกันค่ะเลขลักนะคะเนาะบ่มักที่ปูจับคู่ให้สามารถจับคู่เองได้นะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องคะเป็นเพียงแนวทางนะคะ เอาไว้หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อค่ะเด้อ
นี่เลข นะ เลขบนนี่แล้วพอปิดอันนี้34นี่ให้หาดาวไปเลย
โอ้ย VIP 5ดาวเลยบ่ปู
VIP เลยหาดาวตัวนี้3ดาว
อ๋อ 30นี่ยังร่อง34อีกบ่ปู
แม่น
อ๋อเอาพี่น้อง
นี่หาดาวนี่3ดาว
ค่ะปูมั่นใจ34หลายกว่า30นะคะเนาะ